สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมลานวัฒนธรรมสร้างสุข ร่วมกับตลาดซาโมนและตลาดเกษตรกรขายของข้างศาลากลางสร้างรายได้ในช่วงโควิด -19 เมื่อวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม 2565 ที่บริเวณด้านข้างศาลากลางอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี นางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีนำการแสดงพื้นบ้านมาแสดงในตลาดวัฒนธรรม ตลาดเกษตรกร ตลาดซาโมนลพบุรี ซึ่งจะมีขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าถึงบ่ายทุกวันศุกร์ สำหรับตลาดซาโมนนั้นเป็นตลาดสินค้าชาวมอญลพบุรี ส่วนใหญ่จะเป็นของกินเป็นอาหารชาวมอญที่หากินยาก เช่น ข้าวห่อใบบัว ขนมตอยกะนะ ขนมกะโตเจิน ขนมเกาะตอย ขอบดอกบัว และข้าวแช่ ซึ่งนอกจากเป็นของกินที่หายากแล้ว แม่ค้าของตลาดซาโมนส่วนใหญ่จะแต่งชุดประจำชุมชน คือชุดมอญมาขายของให้ดูสวยงามอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลพบุรีนำเกษตรกรที่ปลูกผักปลอดสารพิษนำผักมาวางขายที่ตลาดดังกล่าวด้วย เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้เป็นการเปิดช่องทางการระบายและจำหน่ายสินค้าที่ผลิตขึ้นเองของชุมชน และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรในช่วงโควิด -19 อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วย ผู้ที่สนใจของกินแบบแปลกสามารถเดินทางมาหาซื้อได้ในตลาดแห่งนี้ เป็นสินค้าราคาถูกอร่อย หากินยาก ผู้ที่สนใจสามารถมาจับจ่ายซื้อของกันได้ทุกวันศุกร์ที่ศาลากลางจังหวัดลพบุรี เลือกซื้อและชมผลิตภัณฑ์พื้นบ้านอาหารพื้นถิ่นจากตลาดซาโมนของมอญเมืองระโว และเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สินค้าทางเกษตรจากตลาดเกษตรกร ชมชิมช็อป กิจกรรมลานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดลพบุรี พบกับการแสดงวัฒนธรรม การแสดงดนตรีไทย จากชมรมวัฒนธรรมดนตรีไทย จังหวัดลพบุรี มหาวิทยาลัย ราชภัฏเทพสตรี การแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน โคกเจริญ บ้านเฮา จากโรงเรียนโคกเจริญวิทยานะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV Online บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน